ภัยรายวัน โดย สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ดงโจรหลังบ้านนาย อักษรย่อ ต.เต่า จ.จาน ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีที่มาที่ไป เกี่ยวข้องกับส่วย ยังเป็นแค่การกล่าวหาที่ยังไม่ปรากฏหลักฐานมัดตัว โอกาสดิ้นหลุดได้ด้วยอำนาจแฝงที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด บารมีคุ้มครองสูงกว่ากันคอยคุ้มครองปกป้องอยู่ข้างหลังแต่หลังจากต.เต่า ทนายตั้มแทรกเข้ามาอีกตัว มีช่องทางลุ้นให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ จากข้อมูลที่อาจจะนำมามัดคอใครแน่นขึ้น หรืออาจจะเป็นเงื่อนไขเลื่อนลอยกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เป็นไปได้ทั้งนั้นที่ต.เต่าหรือจ.จานที่จะได้เห็นประตูคุกหรือไม่ที่ยังมีกฎแห่งกรรมเข้ามาเป็นกรรมการกลางทำหน้าที่ตัดสินในที่สุดเป็นที่รู้โดยทั่วไป อาชีพตำรวจถ้าสวมเครื่องแบบครึ่งท่อน มองดูคล้ายๆท่อนบนเป็นตำรวจท่อนล่างเป็นโจรก็มีให้เห็น อ้างว่าเข้าถ้ำเสือเป็นแมวก็ถูกเสือกัดตายเนื้อร้ายในร่างผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เกิดจากการสืบพันธุ์กลายพันธุ์เพราะผลประโยชน์ยิ่งใหญ่กว่าอุดมการณ์เข้ามาครอบงำจึงเห็นพวกปากว่าตาขยิบแฝงอยู่ในเครื่องแบบกลายเป็นดงโจรที่มีหัวหน้าโจรคุมอยู่ใช่จะมีแค่ตำรวจประพฤติชั่วเช่นว่านี้ข้าราชการนักการเมืองในหลายส่วนราชการก็มีหุ้นส่วนร่วมกันใช้อำนาจหน้าที่มีผลประโยชน์แม้แต่พวกนักการเมืองมองหาให้เห็นช่องทางโกงแผ่นดินเขาก็ชุบมือเปิบกันทั้งนั้นรัฐบาลมีหน้าที่ปราบโกงแต่ทำได้แค่โลโก้แกะทิ้งเมื่อใดก็ได้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำกับดูแล ภายใต้อำนาจนายกรัฐมนตรี พอมีข่าวเน่าเหม็นเกิดขึ้น เขี่ยลูกให้พ้นตัว ไม่กล้าพอที่จะเป็นต้นแบบยุติธรรม ทั้งๆที่มองเห็นกับตา รู้อยู่เต็มอก เงินหมุนเวียนในกองทุนผลประโยชน์เถื่อนตรงนี้ วนเวียนเปลี่ยนมือ เดือนนับพันล้าน อักษรย่อ ต.เต่า จ.จาน แค่เด็กหลังบ้านนาย ใช่หรือไม่ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน